วันนี้เรามาส่งเคาน์เตอร์เตาให้กับลูกค้าที่อยู่จังหวัดอุทัยธานีกันค่ะลูกค้าท่านนี้รับเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์ใหญ่เตาฟืนมีลิ้นหนึ่งหัวเตาถ่านสองหัวสีแดงค่ะเตาถ่านของทางร้านเป็นเตาถ่านประหยัดพลังงาน
ลูก ค่ะ
และรุ่นนี้สามารถวางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กถึงหม้อเบอร์ 45 ค่ะ เตาถ่านจะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยค่ะ
ส่วน
เตาฟืนจะมีลิ้นยื่นออกมาแบบนี้ค่ะ และรุ่นนี้ด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้
ค่ะ
10-20 ขวด รุ่นนี้ราคาสบายกระเป๋ามาก คนงบน้อยอย่างเราก็จับต้องได้สำหรับใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาทรงสวยดีไซน์เก๋แบบนี้
สำ
มาที่นี่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีภายในร้านยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
ภาย
60 แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ
มี และ
มีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแบบหลุมเดียวและสองหลุมให้เลือกด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน
ค่ะ
เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย
พร
ทางขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้านค่าขนส่งคิดตามระยะทางสินค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ
ทาง คัน สิน
ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะสินค้าดีและบริการดีแบบนี้มาที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ
สิน
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ